ต้องการนำเฟิร์มแวร์กล่อง THAISAT Extreme 3 มาใส่ตัว flash drive แล้วก็นำไปใส่เครื่องอื่นทำยังไง เดี๋ยวเราตามมาดูเลย สวัสดีครับ ท่านสมาชิก ท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปตอนนี้จะแนะนำการดึงข้อมูลนะครับเฟิร์มแวร์จากกล่อง THAISAT เข้ามาเก็บไว้ที่ flash drive นะครับ แล้วก็นำ flash drive นี้ไปอัพให้กับอีกเครื่องอื่นนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ปิดเครื่องก่อนนะครับ ปิดเครื่องไว้แล้วก็นำ flash drive ที่ format เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เป็นแฟลช32 นะครับ ก็มาเสียบเข้าที่ตัว USB socket ตรงนี้นะครับ เปิดสวิตช์ด้านหลังนะครับ แล้วก็กดปุ่มโอเคย้ำๆไปเลยนะครับ กดโอเคย้ำๆไว้นะครับ พอเจอรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็กดหมายเลข 9 นะครับผม กดเลข 9 เลยนะครับ เลข 9 ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการดึงข้อมูลเข้ามาเก็บใน flash drive เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ปิดเครื่องได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็นำ flash drive นะครับ ไปเปลี่ยนชื่อไฟล์ใหม่นะครับ ถอดออกมานะครับ เราจะนำข้อมูลในนี้นะครับ ไปเปลี่ยนชื่อไฟล์ใหม่นะครับ ที่คอมพิวเตอร์นะครับ มาดูที่หน้าจอคอมพิวเตอร์เลยนะครับ ก็มาที่ไดรฟ์ที่เรานำมาเสียบไว้ตะกี้นะครับ มันก็จะเขียนว่า backup.bin นะครับ เราจะเปลี่ยนชื่อตรงนี้ให้เป็น flash.bin นะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดปุ่ม F2 นะครับ ที่คีย์บอร์ดได้เลยนะครับ ปุ่ม F2 ปุ๊บ เราก็จะเปลี่ยนตรงนี้นะครับให้เป็น flash นะครับ F L A S S นะครับ ก็จะเป็นชื่อไฟล์นี้นะครับ flash.bin นะครับ แล้วก็กด enter เข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้ไฟล์นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากเปลี่ยนชื่อเราก็สามารถนำไฟล์นี้นะครับ ไปโหลดให้กับเครื่องใหม่ได้เลยนะครับ การอัปเกรดผ่าน flash drive นะครับ ก็ดูได้จากคลิปด้านบนที่ให้ไว้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามช่องให้กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดตรงรูปกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ